สวัสดีครับพี่สแตมนะครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะฮะวันนี้มี challenge ที่แบบว่าโคตรโหดน้อง ใครชอบท้ามาละท้ามาเยอะมากๆเลย ท้า challenge นี้มาคือ ให้พี่แตมตัดสกุชชี่ของตัวเอง คืออะไรทำไมต้องตัด ตัดทำไมตัดเราได้อะไร โอ้โหน้ำตาจะไหลนะฮะ โอเค ในเมื่อมีคนท้ามาเยอะมาก เราก็พร้อมที่จะตัดเอ้ยเมื่อมีคนท้ามาเยอะมาก เราก็พร้อมที่จะแถลงไข เพื่อป้องกันไม่ให้โลกถูกทำลาย เพื่อปกป้องสันติภาพของโลก ตัวตนที่แสนน่ารักและทรงเสน่ห์มูซาชิโคจิโร่อ่ะไม่ใช่ละเล่นอะไรวะ <laughs> โอเคฮะวันนี้พี่ก็จะมาเลือกสกุชชี่ของพี่นะ ตัดทั้งหมดสามชิ้นเลย น้ำตาจะไหลฮะ เอาเป็นว่ามาเริ่มตัดกันดีกว่า ด้วยด้วยกรรไกร Hello Kitty คาถาเซรามูนฉันจะลงทัณฑ์แกเองอยู่เล่นมุกอะไรไม่รู้ของโอเคฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาตัดกันเลยฮะวันแรกนะฮะ ไม่ได้อยากตัดน้องมากะลองเลยนะ ใครท้ามาเนี่ย คืออะไรโอเคฮะ เสียใจอ่ะแล้วก็อยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไรเหมือนกันเดี๋ยว เอาละนะ เฮ้ย อืมอืมอืม น้ำตาจะไหลอ่ะ ก็ยังหอมอยู่นะน้องมากะลองของเรานะฮะใครใครใครท้า challenge นี่มานะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอโอเคฮะต่อไปชิ้นที่สองที่เราจะมาตัดกัน วันนี้จะมาตัดน้องแอปเปิลนะฮะของเรา slow มากๆน้องแอปเปิลของเรานะฮะ bye bye ลาก่อนนะแอปเปิลกาลิเลโอของเรา โอ้ยเหมือนเหมือนแอปเปิลเลยอะข้างในเหมือนแอปเปิลเลยอะดูดิ <laughs> เหมือนแอปเปิลที่โดนกัดอะไรอย่างเงี้ยลาก่อน โบเบชิ้นที่สองไปแล้ว ต่อไปไปชิ้นสุดท้ายนะฮะที่เราจะมาตัดกันในวันนี้ใครท้ามาอีกนี่แบบว่าอืมตัวเนี้ยใครท้ามานะใครท้ามานะนี่ก็เป็นเป็นปัง ปังเหลือของเรานะให้เราจะมาตัดกันไปชิ้นสุดท้ายนะฮะเอออย่าท้าอีกนะอย่าท้าอีกนะ พอแล้วนะ challenge เดียวพอแล้วนะผ่ากลาง ตัดแล้วนะจริงๆตัดแล้วนะลาก่อนผมมือคือมือสั่นอะคือมือสั่นอะโอเคฮะวันนี้พี่ก็จบ challenge โหดๆเพียงเท่านี้นะใครมี challenge อะไรก็อย่าท้ามาโหดๆนะคือแบบน้ำตาจิไหล โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะอย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะวันนี้ก็บ๊ายบายไปซับน้ำตาไปทำใจก่อน